ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือเวฟโฉม 2024 และโฉม 2025 มีใครดูออกไหมคะ ว่าฝั่งไหนคือโฉมของปีไหน ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ฝั่งซ้ายคือโฉม 2025 คือตัวใหม่ล่าสุด และฝั่งขวาคือโฉม 2024 นั่นเอง ถ้ามองอยู่ตอนนี้นะคะ ความแตกต่างระหว่าง 2 สีนี้ไม่ต่างกันเลยนะคะ บล็อกเครื่องนะคะ ทั้ง2โฉมเนี้ยคือบล็อกเครื่องตัวเดียวกันนะอัตราประหยัดน้ำมันของเขาก็คือเท่ากันจะอยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองค่ะ จะพามาชมความแตกต่างจุดแรกที่เรามองเห็นเลยนะคะ ตอนนี้ จุดแรกจะอยู่ที่เขาเรียกว่าฝาครอบแฮนด์นะคะ ด้านหลัง ที่เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นตัว 2024 นะคะ ฝาครอบแฮนด์ตรงเนี้ย 2024 เขาจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาเงาๆเลย ส่วน 2025 ฝาครอบของเขาจะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้คือจุดแตกต่างจุดแรก อันดับต่อมานะคะ ก็คือฝาครอบกลางนั่นเองค่ะ ในโฉม 2024 นะคะ ฝาครอบกลางของเขาจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นสีเทานะคะ เทาเงาแบบนี้นะคะ ส่วนของ 2025 อันนี้ก็เรียกว่าเทาเหมือนกันนะคะ จะเป็นเทา silver นะคะ ส่วนที่เหลือเรียกได้ว่าเป็นสีเดียวกันได้เลยค่ะ กันตกด้านหลังก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน ในส่วนของเฟรมส่วนต่างๆที่เหลือของรถก็จะเป็นเทาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบๆคัน อันนี้คือเทา 2025 นะคะ คือถ้ามองจากด้านหน้าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ถ้ามองด้านข้างเขาก็จะมีความต่างนะคะ ซึ่งเซลล์ต้องบอกว่าสวยทั้งสองสีเลยนะคะ ก็ได้พาชมความแตกต่างกันไปแล้วนะ ก็อยู่ที่คนชอบนะคะ ว่าจะชอบแบบเป็นเทาไหน ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นตัว 2024 นะคะ ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้วนะคะ ถ้าสนใจก็รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ